เนี่ยตอนนี้เรามาอยู่กันที่
อุณหภูมิปกติ
ถ้ำพุหวายนะคะ ที่นี่ก็จะมีบริการเช่าว้าวไฟฉายนะคะ ก็บอกละ30 บาทสำหรับคนที่ไม่ได้มี ไฟฉายติดมานะคะ เพราะว่าข้างในถ้ำเนี่ยจะมืดนะคะ ถ้าเราอยากจะเห็นหินงอกหินย้อยเนี่ยก็ต้องมีไฟฉายนะคะเป็นตัวช่วยโอเค
ได้ ขึ้นไป200 เมตรครับ
ครับ
ในถ้ำก็กว้างกว่า1 ไร่ครับ ผนังถ้ำก็สูงพอกับตึก 4-5 ชั้นนู่นแหละเป็นถ้ำที่ทะลุเลยเข้าหน้าถ้ำออกหลังถ้ำเลยครับ
โอ้ ครับ
ถ้ำที่นี่ผู้ว่าจังหวัดอุทัยธานีให้สวยที่หนึ่งของจังหวัดครับ
แล้วก็อะไรนะพี่มีละครเรื่องอะไรนะคะที่มาถ่าย
มีละครนาคีครับมาถ่ายที่นี่ครับ
นาคีอ๋อครับ
แล้วสารคดีเกือบทุกช่องครับมาถ่ายทำที่นี่ครับ ขึ้นไปก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับนำทางขึ้นไปครับ
ครับ
คนถ่ายก็มือสั่น
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ อธิบายหน่อยสิ
ร้อนมากเลยค่ะ
นะ
ไม่เหนื่อยใช่ไหมคณะไม่เหนื่อยใช่ไหม
จะเป็นลม
ไม่ถึงไม่ใหญ่ขนาดนี้
ทุกคนสภาพหลังเดิน200 เมตรนะคะ ดูสภาพของคนเดินแค่200 เมตร
200 เมตรนี่จากถ้ำ
อย่าถามเยอะไป
จากทางถ้ำหรือทางที่เดินขึ้นมาครับพี่
ถึงนี่เลยเนี่ย
จากใต้ครับ
อ๋อ ถึงปากถ้ำ
เขายังมีการเจริญเติบโตของหินงอกหินย้อยอยู่ตลอดเวลา เราห้ามไปจับไปแตะเขานะครับ ถ้าเราไปจับไปแตะเขาเดี๋ยวเขาจะตายตัวลง สามารถดูใกล้ๆได้นะครับส่องไฟดูใกล้ๆได้ ถ้ามีอะไรสงสัยให้ถามนะครับ
โอเค จะจับนะคะ
ครับ
ก็เป็นที่น่าชื่นชมของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ที่มี สถานโบราณเก่าๆแบบนี้ให้ลูกหลานได้ชื่นชม ดีจริงๆครับ ต้องแวะมาครับ เราก็จะได้เดินทาง ลงจากถ้ำกันแล้วนะครับ
เพื่อที่จะไปเที่ยวอีกที่หนึ่ง
ไปกินข้าวก่อนครับ เพราะว่าทางทีมงานยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยครับ ตื่นมาก็อะไรไม่รู้งงไปหมด
ทำไมอ่ะ
เหลือมากินอยู่ 3-4 คำ ก็ปล่อยให้เราอดครับ ก็ทริปหน้าจะไม่เห็นครับ
ไม่เห็นข้าว
ไม่เห็นผมครับ ถ้ามาอดแบบนี้ยายผมไม่ให้มาครับ
มาลำบากเนี่ย